วันนี้เนี่ยที่สื่อเกาหลีเขาลงมาเล่นเขายืนยันว่าประเทศเขมรเนี่ย เป็นฝ่ายยิงเข้าไปก่อนตอนช่วงตอนประมาณบ่ายๆ เนี่ยเกาหลีใต้เขายังมีคลิปวิดีโอทหารเขมรยิงใส่เราช่วงบ่ายอยู่เลยเขายังมีอยู่เลยทหารไทยนี่เงียบกิ๊บไม่มียิงแม้แต่แปะเดียวนี่คือสิ่งที่วันนี้เกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขานำเสนอข่าวเรื่องนี้และประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศที่เขามีเครดิตทางสังคมสูง เป็นประเทศที่ผลิตเครื่องบินรบได้เป็นประเทศที่ผลิตเทคโนโลยีต่างๆได้ จึงมีต้นทุนทางสังคมโลกสูงมากแล้วเขายืนยันว่าเขมรเป็นฝ่ายยิงก่อน อันนี้ประเทศไทยสบายเลยเราก็แค่เก็บคลิปเก็บหลักฐานเท่านั้นแล้วเราต่อสู้แบบนิ่มๆแต่การต่อสู้แบบนิ่มๆของไทยก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าจะต้องสวนไม่มันแถลงปุ๊บอีกชั่วโมงสองชั่วโมงเราต้องตามตูดต่อแถลงพร้อมเปิดหลักฐาน ส่วนของเขมรนั้นมันไม่มีหลักฐานอะไรวันนี้มันก็สร้างหลักฐานใหม่ขึ้นมา มีหัวจรวดของเราไปปักอยู่หน้าบ้านมันอีกแล้วไอ้คราวที่แล้วนอระนาบไงคราวนี้ปักมาใหม่ และมันมีคลิปหลักฐานทางของเกาหลีใต้ที่ไปปรากฏว่าได้เห็นทหารเขมรยิงใส่บ้านเรือนประชาชนเองเขาก็มีคลิปหลักฐานตรงนั้นเป็นเพราะคนเขมรเสือกไปถ่ายกันเอง ไปถ่าย ไอ้ BM 21ที่หันหลังเข้าเขมรแล้วยิงใส่เข้ามาแล้วมาตกในบ้านเรือนประชาชน คราวนี้เขมรทำการบ้านมาดีครับวัดมุมวัดองศาเรียบร้อยว่าจะให้ไปตกที่ไหนไปตกยังไง วันนี้ก็ตกใส่บ้านเรือนประชาชนเพราะอะไรครับ เพราะว่าประชาชนเขมรล้วนแล้วแต่หนีไปอยู่ในค่ายอพยพของเขาหมดแล้วบ้านแม่งก็เลยไม่มีใครอยู่ มันก็เลยหันปากกระบอกปืนยิงใส่ของพวกเดียวกันเองแล้วก็มาทำคอนเทนต์ว่าประเทศไทยยิงระเบิดตกแล้วแม่งไม่รู้ว่าระเบิดแบบไหนด้วยมีแต่รูกระสุนเต็มไปหมดกำแพงพังไปหมด อันนี้คือสิ่งที่เขมรทำถามว่าวันนี้ประเทศไทยตกใจตื่นเต้นเหมือนครั้งแรกไหมไม่ วันนี้คนไทยไม่ได้ตกใจตื่นเต้นไม่ได้มีหาเหวอะไรเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าวันนี้ เราก็มีเครดิตทางสังคมพอสมควร และเรายังได้ประเทศอย่างประเทศมหาอำนาจทางเทคโนโลยีอย่างประเทศเกาหลีใต้ ก็มาสนับสนุนว่าเขมรเป็นฝ่ายรุกรานอธิปไตยของไทยก่อน อันนี้ก็สบายใจได้จึงไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นและที่สำคัญการปฏิบัติการครั้งนี้ วันนี้นะครับที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยนะครับได้มีการประชุมเขาเรียกว่าประชุมเต็มระบบ นั่งประชุมกันแบบเห็นหน้าเห็นตาไม่มีการประชุมผ่าน video conference ไม่มีเรียกแม่งมาทั้งหมดกับคนที่เกี่ยวข้องมึงต้องมาไม่ว่าจะเป็นนายกรองนายกรัฐมนตรีทุกฝ่าย นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยปลัดกระทรวงกลาโหมปลัดกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดและอะไรครับนายอำเภอ นั่งคุยกันในที่ประชุมเลยแล้วก็ไปสรุปเหตุการณ์ของแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดเกิดขึ้นมาว่าเกิดขึ้นอะไรบ้างความเตรียมพร้อมเป็นยังไง สุดท้ายในที่ประชุม นะครับโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีได้กำชับถึงกองทัพว่ามีอะไรทำไป เปิดปฏิบัติการครั้งนี้ต้องเปิดปฏิบัติการแบบเต็มรูปแบบไม่ใช่เปิดแบบเปิดเปิดหยุดหยุดเปิดเปิดหยุดหยุดแบบคราวที่แล้วไม่มี วันนี้คุณอนุทินสั่งบอกให้เปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบแล้วถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้ของบางอย่างขึ้นมา ก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้เลยไม่ต้องมานั่งถามไม่ต้องมารอคำสั่ง นี่คือคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่มอบนโยบายให้กองทัพทุกอย่างข้าพเจ้ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนั่นคือคุณอนุทินได้กำชับไปยังกองทัพบก และในที่ประชุมสมช.เหล่าบรรดาแม่ทัพนายกองก็ตบมือกันเกรียวกราวแล้วบอกดีมากเลยท่านหนูเรารอมานานแล้วคำนี้ จากนั้นพอหลังการประชุมเสร็จมีนักข่าวไปถาม ว่ามีการจะคิดว่าจะมีการเจรจาหรือทางนั้นขอเจรจาแล้วเราจะหยุดยิงไหมคุณอนุทินบอกไม่คุยไม่มีไม่ต้องคุยกันอีกแล้ววันนี้เปิดปฏิบัติการเต็มรูปแบบ เอาให้มันจบไปซะ แล้วเขาถามว่าแล้วมาเลยกับสหรัฐอเมริกาถ้าเกิดมีการร้องขอมาให้เปิดการประชุมท่านนายกจะว่าไงนายกบอกไม่คุย ไม่มีอะไรต้องคุย คือพูดง่ายๆว่าวันนี้นายกหนูเนี่ยนะครับนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับ ตอนนี้แม่งหน้ามืดและไอ้เหี้ย <laughs> หน้ามืดและไอ้สัตว์หลังจากไปโดนปล่อยคลิปนะฮะ <laughs> ไอ้ฮุนเซนมึงเล่นของแต่ละอย่างนี่มึงไม่ดูจังหวะเวลาโอกาสเลยนะไอ้สัตว์ว่าสนามนี้ควรจะเล่นอะไรสนามนี้นี่มึงหยิบมาเล่นมั่วซั่วเหลงเลยนะฮะ ปรากฏว่าคุณอนุทินเขาไม่ได้โกรธหรอกไอ้เรื่องคลิปเพราะคลิปไม่ได้เสียหาย คลิปของคุณอนุทินไม่ได้เสียหายอะไรผมย้ำนะ ผมย้ำว่าไม่เสียหายนะครับเพราะว่ามันเป็นการไปกินข้าว แล้วมันก็มีไกด์ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ๆไอ้ฮุนเซนก็ไปอุปโลกขึ้นมาบอกเป็นเพื่อน เพื่อนพ่อมึงเนี่ยมึงอายุ70 กว่าจะไป80แล้วไอ้แม่เย็ดไอ้เด็กคนนี้ที่นั่งข้างๆติดกำแพงที่นั่งข้างๆคุณอนุทินน่ะ ไอ้นั่นน่ะหมอยเพิ่งขึ้น ว่าจะเป็นเพื่อนได้ยังไงไอ้เหี้ย มึงกำลังโกหกอีบุญลานีแล้ว นั่นน่ะเมียน้อยมึงอีผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันเป็นเมียน้อยมึง แล้วมึงก็เป็นไงพาให้เขาพาไปเที่ยวมึงคิดว่านายกหนูกูเป็นไงอยู่สายหื่นเหรอนายกอนุทินชาญวีรกูลแกอยู่สายตืด แกไม่ชอบสแวักแจ็คแกชอบสายตืดมึงไม่เห็นคลิปเหรอที่เวลาแกไปสวดมนต์ในวัดอะแกโยกเงี้ยนะโมตัสสะ นะโมเนี่ยใช่ไหมว่านะโมตัสสะ ภะคะวะโต ไหลวาแกอยู่สายตืดไอ้เหี้ย นี่ก็เลอะเทอะไปเรื่อยเขาไม่ได้อยู่สายหื่นเหมือนมึงนี่จริงไหมพอเวลาแม่งเวลามีคนถามว่าป๋าตกลง อีนางมาลีนี่เขารับข้อมูลจากไหนมาว่าหน้าตบปากจังเลยบอกอ๋อ คุณฟังผมแล้วคุณจะหูตาสว่างเพราะไอ้นางมาลีมันรับข้อมูลตรงๆมาจากนายฮุนเซนก็บอกเอามันอยู่ด้วยกันเหรอเอาคุณรู้เปล่า Apple เนี่ยนะครับ Apple เนี่ยเวลาเขาเสียบสายชาร์จเนี่ยความเร็วของมันเนี่ยอยู่ที่10เมกะบิต แต่ของนะมันเสียบทีเดียวก็ผ่องถ่ายนะผ่องถ่ายความเร็ว10เมกะบิตจริงไหมครับเพราะมันเป็นพอร์ต USB 3.2 เป็นพอร์ตหัวใหม่ แต่ของฮุนเซนกับบุญลานี่อันนี้เสียบเข้าไปทีหนึ่งนี่ มันยังไม่เข้านะ ข้อมูลยังไม่ไหลออกมานะต้องเสียบเข้าเงี้ยเสียบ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 เกิดจากการสัมผัสแล้วมันมีความร้อนพอมีความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วข้อมูลไหลเลยไหลเหมือนน้ำกะทิอ่ะ <laughs> นั่นแหละครับ เขารับส่งข้อมูลกันสองคน <laughs> จริงนะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ นั้นนายกอนุทินผมจึงไว้ใจผมกำลังบอกพี่น้องประชาชนว่าคุณอนุทินไม่ได้มีเรื่องเสียหายเรื่องพวกนี้ เพราะคลิปที่เปิดออกมาผมดูครบถ้วนกระบวนความพร้อมๆกับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วแกไปวัดแกไม่ได้ไปโรงแรมไอ้เหี้ย หรือมึงจะหรือว่าพวกมึงเห็นวัดเป็นโรงแรมอ่ะเพราะพวกเขมรมันไม่ค่อยรู้จักอะไรนี่แล้วพระวันนี้วิ่งหนีกันกระจายเลยนะ ไหนว่าเหนียวไง เห็นไปรดน้ำมนต์ตามแนวชายแดนเมียงประเมียงประสมจอย เมียงประเมียงประสมจอย ไปพรมน้ำมนต์ไอ้ทหารเขมรก็ก้มหน้าก้มตารับพรเมียงปะพ่อมึงกับใครชั่วโมงนี้ใครจะมีโอกาสมามีอารมณ์เมียงปะสมจอยกันวะปรากฏว่าเสียงระเบิดลูกแรกตูมปุ๊บพระอยู่โยนถาดโยนไอ้ที่กวาดพื้นทิ้งเลยแล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถไอ้เหี้ยแล้วมีรถชาวบ้านมาเรียกพระพระมานี่ขึ้นรถเร็วๆขึ้นมานี่ แห่กันขึ้นมาเต็มคันรถแล้วปิดประตูไม่ลงไอ้เหี้ย แล้วพอขึ้นพระขึ้นรถกระบะ ชาวบ้านเสร็จไหลสดเลยฮัลโหล นี่เราจะเปรียบอนตรงเปรียบเสียงเปรียก็จะปะอันกระเรอินสันตนากระปุนดิ้งเปรียอตปะเอฟ16พระแม่งยังกลัวไอ้เหี้ย พระเหี้ยอะไรกลัวเครื่องบินไอ้สัตว์เอ้ยไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยเครื่องบินเขาบินมาดูเฉยๆว่าตรงนี้มีอะไรอยู่หรือเปล่าถ้าเขาไอ้ที่ทิ้งระเบิดมันอยู่ตรงนู้นไอ้ตรงนี้เขาเรียกบินเลยเข้ามา <laughs> นักบินคงไหมครับบินไปก็คงดูวิวไอ้ที่สวยจังเลยนะทุ่งโล่งๆตายเราบินเลยมาแล้วเนี่ยสงสัยจะเป็นนักบินคนเดิมเมื่อปี54ที่บินเลยเข้าไปเขมรแล้วรีบทำโซนิกบูมทหารเขมรตกใจ ไอ้ฮุนมาเน็ตแม่งเป็นไงครับวิ่งควยตั้งสั่งยิงเลยนะฮะ นะครับ นะฉะนั้นเรื่องต่อมาวันนี้ที่เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้หลายสำนักงานข่าวหลายสำนักข่าวบอกว่าฮุนมาเน็ตหลบหลังพ่อหลบหลังพ่อไม่หลบครับพ่อไล่ไปอยู่ที่อื่นนานแล้ว ไล่ไปอยู่ที่อื่นเมื่อเกือบจะเดือนมึงแล้วนั่น และเตรียมจะเรียกกลับมาสังเวยอยู่เนี่ยเอามาบูชายันความผิดพลาดของตัวเอง โดยอาศัยชีวิตลูกไอ้คนระยำหมาอย่างนี้เนี่ยนะครับแม้กระทั่งลูกมันจะฆ่าได้เลยคุณคิดดูเนี่ย จะไปแปลกใจอะไรกับการที่มันจะฆ่าคนของมันเองมันจะฆ่าคนไทย จริงไหมครับ แต่เผอิญจีนไม่เล่นด้วยจีนบอกเฮ้ยมึงจะทำอะไรเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูนะครับขอบคุณครับพี่ก็แล้วแต่นะครับขอบคุณมากสำหรับสติ๊กเกอร์ของขวัญนะครับ จีนบอกมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง อย่ามาเกี่ยวกับกูมึงไปว่าของมึงเอง ไม่ใช่เวลามึงจนตอกมาแล้วมึงมาหากูแล้วมึงก็หักมึงก็บิดกูอีก สุดท้าย ฮุนเซน นะครับ ไปประสานกับอเมริกาโดยผ่านการทูตแบบลับๆจะขอลี้ภัยไปอเมริกาทั้งที่รู้อยู่ว่าอเมริกาจ้องจะจับแต่มีเงื่อนไขต่อรองว่า ก่อนที่จะลี้ภัยเดี๋ยวจะทำผลงานสร้างผลงานไว้ให้ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะเปิดทางให้สมรังสีเข้ามาโดยที่ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเลยมึงมาเลยกูจะไปแล้ว เรื่องนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าทรัมป์มันก็ฉลาดไงมันบอกเรื่องอะไรกูจะไปฟังมึงไอ้จ่าทรัมป์ก็เลยพูดคำเดียวง่ายๆเท่าที่ทราบนะหมายความว่าจังหวะนี่เป็นจังหวะที่มึงหนีได้มึงก็หนีไปซะ ไม่ใช่ปล่อยให้เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจีนแม่งเข้าเดี๋ยวเกาหลีแม่งเข้าเดี๋ยวกูเข้าขึ้นมาเนี่ยลำบากนะเพราะคนของกูอยู่บ้านเมืองมึงเต็มไปหมดเลยนะ สุดท้ายฮุนเซนก็รู้ตัวแล้วว่าอเมริกาไม่เอากูแล้ว จีนก็ไม่เอากูแล้ว แต่ด้วยความเป็นอะไรครับความเป็นสัตว์นรกเนี่ยนะฮะมันยังไงมันก็ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายมันก็ยอมที่จะลบตรงนี้เพื่อหวังว่าให้ประเทศอื่นๆมองเห็นว่า ประเทศมันเป็นประเทศเล็กๆแล้วถูกรังแกถูกลุกลานแล้วถูกประเทศมหาอำนาจลุมรังแกมัน มันจะลากนานาประเทศที่มีปัญหากับจีนมีปัญหากับสหรัฐมาโหวตคะแนนเสียงให้มันว่าเป็นประเทศที่น่าสงสารแล้วจะรักษาบัลลังก์ทองของมันไว้ได้ เรื่องนี้ฮุนเซนคิดผิด แล้วคิดผิดอย่างแรงกล้าเลย ไม่มีประเทศไหนที่จะมองเขมรเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ววันนี้นะครับถึงขนาดว่าเกาหลีใต้ออกข่าวโจมตีมึงทั้งวันน่ะ เฉพาะกูไปดูคลิปมาวันนี้เนี่ยกูเห็นตั้ง 7-8 คลิปแล้วที่เขานำเสนอและทุกการนำเสนอของเกาหลีใต้เขาชี้ไปที่มึงอย่างเดียวเลย มึงจบแล้วไม่งั้นวันนี้ฮุนเซนเขาจะประกาศเหรอครับ วันนี้ฮุนเซนก็ประกาศผ่านเฟซบุ๊ก บอกว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะไม่ยินยอมให้กองกำลังใดๆของประเทศอื่นซึ่งไม่ใช่ของข้าพเจ้าเองลุกลานอธิปไตยเข้ามาใช้พื้นที่ของประเทศเรานั่นหมายถึงเกาหลีใต้ไง นั่นหมายถึงเกาหลีใต้ และผมเชื่อว่าคณะทำงานของเกาหลีใต้น่าจะกลับออกไปหมดแล้ว นะครับเรื่องราวของเขาน่าจะจบหมดแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยพอเกาหลีนำเสนอเรื่องนี้ประกอบกับไอ้ทรัมป์บอกว่ามึงรีบหนีนะไม่งั้นเดี๋ยวประเทศอื่นเขาเข้าไปล็อกมึงเข้าเนี่ยลำบากนะไอ้ฮุนเซนเลยเขียนวันนี้สดๆเราไปดูเฟซบุ๊กมันเนี่ย มันประกาศในนั้นเลยว่ามันจะไม่ยินยอมให้กองกำลังของประเทศใดๆเข้ามาลุกลานในประเทศของมันอีกต่อไปมันพร้อมสู้ตาย นั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าฮุนเซนไม่รู้จะไปไหนไง จะไปดูไบก็แม่งก็เสียดายอำนาจที่ตัวเองสร้างมาอยู่ตรงนี้ฮุนเซนอยากจะฮุนเซนเนี่ยมันตอกเสาเข็มลงลึกไปมากแล้ว การที่จะขุดขึ้นมามันใช้เวลาแล้วก็มีความเสี่ยงสูงถามว่าวันนี้ ไอ้ฮุนมาลีนี่ยังอยู่ในเขมรไหม นะครับไอ้ฮุนตัวไอ้ฮุนมาลีเองก็ไม่ได้อยู่ในเขมรวันนี้คนครอบครัวตระกูลฮุน ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวยกเว้นนายฮุนเซนที่ยังอยู่ในเขมรอยู่ นะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าวันดีคืนดีขึ้นมาถ้าเราไม่หยุดจีนไม่ห้ามเวียดนามส่งเสริมลาวนี่นวดลาวนี่ล้างขอบปืนใหญ่รอเราตีเข้าไปเรื่อยๆอย่างที่บอกแล้วครับฮุนเซนมันกลัว มันเลยเปลี่ยนแผนการรบวันนี้เขมรเปลี่ยนยุทธวิธีในการรบในยุทธการครั้งที่สองนี้ ฮุนเซนแบ่งกองกำลังรถ BM21 ออกเป็น2หน่วยหน่วยแรกเนี่ยไปจอดประจำการตามจุดต่างๆที่หมายเดิมแล้วก็สลับวิ่งกลับไปที่หมายใหม่ แล้วก็ยิงซ้อนที่หมายใหม่แล้ววิ่งกลับมาที่หมายคือยิงสลับพยายามจะหลอกเราไง แต่มันไม่รู้หรอกว่าปืนใหญ่เราเนี่ยล็อกมันได้ วันนี้ BM21 มันขนาดจอดอยู่ใต้ถุนตึกยังโดนระเบิดตายคุณคิดดูเนี่ยขนาดหลบอยู่ใต้ถุนตึกนะ ระเบิดแล้วแม่งลงไปปุ๊บอีด ฟู ตูม มันไม่ได้ยิงกันอย่างนี้นะ ลูกกระสุนปืนใหญ่เรามันมีตา เขากำหนดเป้าไว้แล้วว่ารถมึงอยู่ตรงนี้ มึงไม่จำเป็นต้องยิงเลย แค่เครื่องบิน F-16 บินโฉบไปแล้วส่งแผนที่เข้าไปเนี่ยเขาจะเห็นหมด แล้วฮุนเซนมันก็เปลี่ยนยุทธวิธีในการยิงใหม่ มันเข้าใจว่า F-16 เราตาบอดในตอนกลางคืน เอาแน่นอนแล้วครับ F16 เราอาจจะตาบอดในตอนกลางคืนจริงถึงแม้ว่าจะมีอินฟราเรดที่หน้ากระจกแล้วก็ที่หมวกถึงแม้ว่าจะมีตาอยู่จริงอันนี้ก็ดับไปแล้วโทษทีนะฮะผมก็คุยโม้จนเพลินเลยก็ลืมดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณมากนะฮะ <coughs> ใช่ครับ F16 อาจจะตาบอดเวลาคุณไม่ได้ยิงอะไรออกมาความร้อนมันไม่เห็น อันเนี้ยใช่ ไอ้ฮุนเซนมันก็เลยรู้ไงว่าอ๋อ ถ้าเรายิง BM 21 กลางคืนเนี่ยไอ้ F16 ก็ถล่มเราไม่ได้สิ สบายละทีนี้ เมียงประเมียงประ ประอนตประ BM 21ประอนตกปรันตระตระกคลื่นประกุนเสียมระ F16 ประอันโกนปนนก็ประก็แปลว่าเฮ้ยฮัลโหลพวกเราอย่าลืมนะมึงอย่าเพิ่งมายิงตอนนี้ยิงยิงหยุดหยุดแล้วรีบเก็บรีบย้ายเสร็จปุ๊บปุ๊บปั๊บกลางคืนมึงตั้งที่หลังมันมึงยิงแม่งกลางคืนเลยเพราะ F16 มันตาบอด พอมึงยิงคิดดูมันใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการยิงอ่ะ40 ร่อง40 กระเปาะเนี่ยยิง ประมาณ10 นาทีแต่ F15 ไอ้ F16 เรากว่าจะบินมาเห็นก็ประมาณก็15 นาที มันหายไปแล้ว มันจับความร้อนไม่ได้เพราะ F16 มันตาบอด แต่แม่งลืมไงเฮีย ไอ้ฮุนเซนมันลืม ที่มันลืมเนี่ยมันลืมว่าบ้านเรามีกิฟเพนขอบคุณพี่น้องที่โดเนทลงท้ายที่.99มานะครับขอบคุณมากนะฮะ จริงไหมครับแม่งลืมไปว่าเอ้าไอ้เหี้ยเสียมันมีกิฟเพนกิฟเพนคืออะไร กิฟเพนแม่งเหมือนนกโรดรันเนอร์มีเคยดูไหมมีใครเคยดูนกโรดรันเนอร์ไหมกับไอหมาป่าแม่งวิ่งไล่กันน่ะตึ๊ด มีไอหมาป่าแม่งก็สะดุ้งตกใจแล้วแม่งก็ไล่นกโรดรันเนอร์เนี่ยไล่นกเฮียนี่แม่งวิ่งวิ่งวิ่งอยู่นะความเร็วแม่งเร็วกว่าหมาอีกนะวิ่งวิ่งอยู่ปุ๊บมันนึกจะเลี้ยวซ้ายแม่งเลี้ยวเลยไอหมานี่แม่งวิ่งหัวทิ่มชนกำแพงไอ้เหี้ยแล้วเวลาไล่หมาตะปบปุ๊บแม่งบินขึ้นฟ้าเลย เนี่ยไอ้นกโรดรันเนอร์นี่แสบชิบหายเลยอ่ะ มี นะครับ มันลืมไปว่าเรามีกิฟเพน ไอ้เหี้ยกิฟเพนเนี่ยแม่งเป็นดวงตาเทพเจ้า เพราะมันมีระบบ ISECER อะไรก็ไม่รู้อะที่ติดอยู่หน้าเครื่องบินน่ะ กลางคืนมึงไม่ต้องยิงเหี้ยอะไรเลย มันจับได้ <laughs> มันจับได้แค่มันบินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันเก็บล้อจะหมด gear up แม่งเก็บล้อตึกปุ๊บเปิดเรดาร์ปั๊บ300กิโล300กิโล เอาง่ายๆนะ จากประจวบกองบินประจวบเนี่ยนะแม่งบินมาถึงกรุงเทพนะไอ้บินมาถึง สระบุรีก็พอไม่ต้องถึงโคราชนะ เอาสระบุรีเนี่ยคุณคิดดู300กิโลเมตรบนฟ้ากับ300กิโลเมตรบนดินมันไม่เหมือนกันนะ ไอ้300กิโลเมตรบนดินคุณต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่300บนท้องฟ้าเนี่ยแม่งสาดลงไปหมดเลย แล้วมันเห็นเนี่ย180องศา เกือบจะ360มันเห็นหมดเลยกลางคืนนะ และที่จำที่ผมเล่ามาฟังได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันคุยข้ามสายพันธุ์กันไม่ได้ระหว่างอะไรครับยุโรปกับอเมริกา F-16 เนี่ยมันรับข้อมูลจากกิฟเพนไม่ได้แล้วกิฟเพนก็ไม่สามารถรับข้อมูลจาก F-16 ได้ แต่แม่งพอเจออะไรฮะเจอเสียมเข้าไปเป็นไง ราชาก๊อปไม่รู้ไปอัปเดตซอฟต์แวร์อีท่าไหนไอ้เหี้ยไอ้สองตัวนี้แม่งเสือกคุยกันรู้เรื่อง ก็ที่ผ่านมาบินกลางคืนกันเนี่ยแล้วไปถล่มโดนทหารเขมรตายหายนะ นั่นแหละครับที่จุดยุทธศาสตร์ทางทหารจุดที่ตั้งไอ้อาวุธของเขมรเนี่ย นะฮะเนี่ยกิฟเพนแม่งบินไปบินไปแม่งบินกลับเลยไม่ต้องทิ้งระเบิดเลยบินไปบินกลับแม่งโยนข้อมูลหมดเลยปึ๊บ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  F-16 รับข้อมูลล็อกเป้าเสร็จแม่งยิงเลย ก็ตายหากันหมดเนี่ยขนาด BM-21 ที่ซ่อนใต้ตึกตอนเช้าไม่ได้ยิงเลยนะ กำลังล้างรถกันอยู่ดีๆเย็ดแม่ระเบิดมาอย่างไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย ตายกันยกลังไอ้เหี้ย ตายยกลัง ก็บอกแล้วไงบอกมึงอย่าดูถูกกิฟเพนนะ ไอ้ห่าถ้ามันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนตายอ่ะกูบอกให้ แล้วก็บินตัวไปเปื่อยด้วยโอ้โหแล้วโอ้โหเหี้ยกองทัพอากาศเราก็ขู่โคตรหยาบคายเลยแม่งเอากิฟเพนเนี่ยโดยไม่ติดขีปนาวุธไม่ติดระเบิดบินเข้าเขมร กูถึงบอกไงถ้าวันนี้เขมรแล้วมันรู้มันจับทางไทยได้นะมันเอากระจกสะท้อนแสงกระจกสะท้อนเงาเนี่ยไปล้อไว้แถวๆบังเกอร์นะ F-16 ยังไงก็ทิ้งระเบิดไม่โดน ยิ่งถ้าแม่งเผาควันให้มันมีฝุ่นอะไรละอองขึ้นไปนะแล้วแม่งเข้าไปโดนปีกเครื่องบิน ปีกไอพ่น F-16 พังหมดตกเลยกูบอกให้ จริง สวัสดีครับเฮียเป้านะฮะ <coughs> คนที่อัปเกรดให้ซิงกันเป็นเด็กผู้หญิงด้วยโอ้โห นี่ไงกูก็ไม่รู้แม่งเก่งไงไม่ท่าไหนนะแล้วแม่งพา F-16 คุยกับกิฟเพนรู้เรื่องไอ้เหี้ยเก่งจริงๆกูนับถือใจเลย